มีหม่องอยู่ล่ะ มีหม่องอยู่หม่องเล่นล่ะ อืมบ่ได้ไปไสดอก เดี๋ยวสิเล่นอยู่แถวนี้ล่ะ นี่ล่ะหม่องอยู่หม่องเล่น มีสองสนามพุ่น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 สนามหนึ่ง เลือกเล่นเอาไปยังบาททีนี้ อืม นี่แหละเล่นอยู่ผู้เดียวนี่ก็ได้ตัวนี่นี่นี่ซ้ำบ่มีเด็กน้อยมาหยาดเล่น เออ สบายเลยบาททีนี้ม่วนกุ๊บ อืม โอ้ย นี่ มุดเข้ามุดออกเล่นอยู่ผู้เดียวนี่แหล้วมื้อนี้ ไปซะดอก ได้จังหวะได้โอกาส เออ ถือคิงปานหยัง